อีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวัน วาเลนไทน์วันแห่งความรัก ก็เลยขอพูดเรื่องราวพาดพิงถึงวันนี้นิดนึง ตั้งชื่อว่า วันแห่งความรักที่พักใจ ประมาณนี้ยังไงนะครับ แล้วพักกันยังไงก็ เมาท์มอยพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่นขอ อ้างอิงประวัติ คุณเซนต์วาเลนไทน์นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็บางคนก็รู้แล้ว บางคนก็ยังไม่รู้ แต่ก็อยากจะพูดถึงอีกที เพราะว่าเหมือนกับการระลึกถึงนะครับ ทำความเข้าใจผมอาจจะเล่าไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็อยากจะ มาบอกเล่ากันนะครับ ว่าเซนต์วาเลนไทน์เกิดจากเป็นนักบวชที่ ในช่วงหนึ่งของสมัยก่อนนะฮะ แกก็คือได้ทำการ แต่งงานให้กับ คู่หนึ่งคู่ของคนรักคู่หนึ่งละกัน เข้ามานะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะมันมีกฎทางด้านศาสนาอะไรสักอย่างว่าห้ามมีการแต่งงาน แต่ท่านก็เห็นถึงความรักก็เลยไปจัดงานแต่งงาน แล้วเมื่อรู้ถึงหูคนมีอำนาจในช่วงนั้น แกก็เลยอาจจะถูกลงโทษติดคุกทำให้ถึงขนาดเสียชีวิตนะฮะ หลังจากนั้นมีคนไปทราบประวัติถึงการเสียสละของท่าน ก็เลยตั้งเป็นวัน วาเลนไทน์ของโลกเรา เน้นย้ำคำว่าเสียสละ แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าความรัก มันเริ่มต้นจากการเห็นคุณค่าของความรัก ผู้อื่นนะฮะ ไม่ใช่ของตัวเอง ผู้อื่นก่อน แล้วก็ ขยายความมาจนถึงปัจจุบันเดินทางของความรัก คำว่าวาเลนไทน์วันแห่งความรักถึงปัจจุบัน มันก็อาจจะผิดเพี้ยนไปเป็นความรักของหนุ่มสาว แต่ผมเชื่อมั่นว่าจุดเริ่มต้นของความรักเนี่ย มันไม่ได้มาจากตัวเอง นะฮะ มันต้องมาจากการให้ผู้อื่น ให้ความรัก ให้ความเอื้ออาทรคนอื่น นั่นคือความรักที่ยิ่งใหญ่แท้จริง ส่วนตัวคิดอย่างนั้นนะ ฉะนั้นแล้วเราก็ มาคิดกันต่อว่าไอ้ความรักตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเราได้จากผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ที่ให้ความรักเราตั้งแต่เราเกิด โดยท่าน หวังอะไรไหม บางคนก็อาจจะหวังว่าลูกจะเจริญเติบโตลูกจะเป็นเจ้าคนนายคนนู่นนี่นั่น แต่ไอ้ความหวังสิ่งนั้นเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าเป็นการหวังเพื่อให้ ลูก ได้ดีนะครับ ในทางกลับกันเนี่ย ท่าน ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นความรักอีกแบบรูปแบบหนึ่งแล้วกันของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองที่ให้กับเด็กหรือลูกเด็กหรือลูกคนหนึ่งที่เกิดมาต่อมาอาจจะเป็นความรักหนุ่มสาวความรักเพื่อนความรัก ที่มันขยายความมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างเปลี่ยนแปลงไปเยอะเพราะมันไม่ใช่ ความรักต่อเพศอย่างเดียวตอนนี้เรามี แอล จี บี ที คิว ซึ่งมันไม่ต้องพูดถึงเรื่องเพศมันเป็นความรักที่ให้กัน ผมก็เชื่อว่า เราจะเข้าใจในเรื่องของความรัก เขาเรียกว่าลึกซึ้งมากขึ้นว่าการให้อันนั้นแหละ น่าจะเป็นสิ่งที่แท้จริงถ้าวันนี้คุณรักใครสักคน คุณทบทวนดูว่าคุณ ต้องการ ความรักมากกว่า หรือคุณต้องการให้ กับคนที่คุณรักมากกว่าอันนั้นน่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าไอ้ความรักที่แท้จริง มันเป็นยังไงแต่ก็เน้นย้ำว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะฮะสร้างสรรค์ความรักให้ถูกต้องแล้วก็ทำในสิ่งที่ดี ให้มีความสุข ไม่ใช่เฉพาะกับเรา แต่เราก็โอเคต้องเริ่มต้นจากเราก่อนแล้วเราก็ขยายความรักนั้นนะไปสู่คนอื่นน่าจะสมบูรณ์ในความวันแห่งความรักขอให้แฮปปี้กันทุกคนวันนี้มีกิจกรรมใด ที่จะมอบความรักให้กันก็ขอให้ สุขสมหมายนะครับ อรุณสวัสดิ์